สวัสดีครับนะครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้ อยากดีดพิณเป็น หรือว่าอยากดีดกีตาร์เป็นนะครับมื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่านะครับกับครูวัฒน์นะครับเนาะสอนดีดพิณผู้ใด มีใจรักนะครับ อยากสิฝึกหัด เล่นพิณนะครับบ่ว่าสิพื้นฐานก็ดี หรือว่า แบบลายยาวก็ดีนะครับเฮาจัดให้ได้ทุกรูปแบบนะครับมื้อนี้นะครับหลายคนลูกศิษย์ลูกหาถามมาอาจารย์ครับ ผมคือเห็นอันสังเกตเวลาอาจารย์เล่น B minor มันคือเล่นพิณได้เนาะอาจารย์ว่าซั่นนะครับมันเล่นจังใดว่าตีเฮาก็จับคอร์ด B minor ทั้งนอกนี่ นะครับคีย์ B minor เลยนะครับเนาะหรือว่าคอร์ด B minor นะถ้าเฮาสิเล่นพิณเฮาก็ยึดสาย 2 เป็นเสียงทีเป็นหยังคือต้องทีเอ้าทีก็คือตัว B นั่นดินะครับเนาะก็ B นะครับ T T นับขึ้นไป 5 ตัวนะครับ ทีโดเรมีฟาทีโดเรมีฟานะครับตัวฟา ตัวที่5นะครับในทางทฤษฎีดนตรีนะครับ B minor นะครับต้องเป็นฟาชาร์ปเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยเห็นเวลาผมเล่นB minor เวลาผมสิเล่นเป็นพิณตั้งสายกีตาร์ของเฮาเนี่ยนะครับก็เลยต้องกดตัวฟาชาร์ปแซ่ไว้นะครับให้มันเป็นทีฟา เห็นปะทีฟา ที ฟาทีเรมีฟาเห็นบ่นะครับ นะครับคลิปนี้ สิบอกแบบว่าให้มันตรงโน้ต ทางทฤษฎีดนตรีเลยเด้นะครับเฮาสิบ่เอาเป็น A minor เฮาสิเอาเป็น B minor เลยนะมันก็สิเป็นถ้าผู้ใดสิฝึกเล่นพิณนะครับก็ลองเบิ่งก็ได้นะมันก็สิเป็นทีฟา ทีทีฟาทีฟาทีโด โอ้ยบ่แม่น <laughs> ทีฟาทีฟาทีเรมีฟาทีฟาทีฟาทีเรมีฟา ทีฟาทีฟาทีเรมีฟา มีลา มีมีฟา เป็นหยังคือบ่ท่องเป็นฟาชาร์ป เพราะว่ามันสิงง <laughs> ทีฟาชาร์ป ทีฟาชาร์ป <laughs> คันแม่นท่องตรงๆนะครับ มันก็สิยากแหน่จักหน่อย ทีฟาชาร์ป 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 <laughs> นะครับ ทีฟา ทีฟา ทีเร มีฟา มีลา มีฟา ทีฟา ทีฟา ทีเร มีฟา นะครับ เรสาย 2 มีกับสาย 2 นะครับ แล้วก็มาลงฟาชาร์ป ทีฟา ทีฟา ทีเร มีฟา ทีฟา ทีฟา ทีเร มีฟา มีลา มีฟา ประมาณนี้นะครับ ผู้ใดมักนะครับ หรือว่าผู้ใดชอบนะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลูกให้หลานนะครับเนาะ อันนี้เฮาก็สิทดสอบระบบ <laughs> นำ เอาว่าเฮาใส่ไมค์ใส่หยังเต็มระบบ แล้วก็ว่าสิเอาไปตัดต่อใส่ตัวหนังสือมันสิได้บ่ ลองเบิ่งนะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ